เอาตึงไหมพี่เทน
เดี๋ยวลุงจะอยู่เชือกใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่เชือกเอง
โอเค
เอาเชือกเอาเชือกแป๊ะขอฟังแบบนี้ก่อนใช่ไหม
มันหลอดทาง Silent scan.
Now in the Woodstock, company number 5, 200 District. Request respond evaluated subject.
ครับช่วงนี้ได้รับแจ้งจากฮุก31จุดครบุรีนะครับ ว่าคาดว่าจะมีบุคคลสูญหายภายในน้ำในเขตอำเภอครบุรีนะครับช่วงนี้ทีมมนุษย์กบหน่วยเฉพาะกิจฮุก31พร้อมอุปกรณ์จัดกำลังว25ที่เกิดเหตุ เวลานี้ครับผม เขียวดี
รถกำลังหลายคนเลิกงานเลย
แถบนึงนะ อ้าว ญาติผู้หญิงก็คงจะต้องตามหาเลยเนาะ เข้าใจอยู่ดอก
จ้า นี่ใส่ตีนเต็มข้อมือ
จุดที่เขาสงสัยเนี่ยครับก็นี่จะมีสระประมาณ4ลูก เดี๋ยวจะทำการค้นหาตามคำร้องขอของญาติ ตรงไหนก่อนครับพี่ มีข้างในอีกบ่อนึง เย็นเย็น น้ำไป ได้แรกก็ยังไม่เจอนะครับ ขยับลายใหม่ โอเคครับตรงนั้นเลย ขยับลายใหม่ น้ำเย็นใสมองเห็นตัวปลาเลย เนาะขยับ ไปสองได้ก็ยังไม่เจอนะครับน้ำเย็นใสลึก
เพิ่งจะเอาซบลงใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม
ไหน
ถ้ามาขวบได้2 วัน 3 วัน
13ในนี้ ที่ว่าเขาว่าอะไรที่ว่ารถ
ตอนแรกเอาซบไปจัดงานเลยใช่ไหม
จะงานแล้ว
จัดงานเลย
เขาไปยัดแล้วอายัดไว้
ก็คือแบบเขาจ้างงานเราแหละ แต่
เขายึดไปคืน
วันนี้เขาอยากไปนิติเวชดิ เขาจะฝากพี่เทนไป <laughs> ไว้ฝากพี่เทนไป
หมดวันกันนี่วันนี้เอ๊ะมาแต่เช้ากัน
ไปฉายก็ไม่เห็น
เป็นไง
ไปฉายก็หาย
อืมแกสุดเลย
วันนั้นแหละหายวันนั้นแหละ
เขามาแต่เช้ามาหาดูเอ้า เดิน
ก็ไปบ่อนู่น
ไม่เห็น
คงไม่ถึงบ่อนี้ กระเป๋า
ไหนนี่เนี่ย
เห็นว่า
ไม่เห็น มารอบไป เอาเก็บเชือก
ผ่าน ปล่อยไปเลย
แม่ใส่ ออกกันเนี่ยไปอันนี้ก่อน
ได้บ่อไปอีกบ่อ สระนี่เป็นสระที่สามที่แบ่งทีมกันลง นี่จับมือเด็ก
ลึกลึก
ไม่เจอนะครับเดี๋ยวใหญ่ฝั่งไปนะ จะเต็ม ไหน ไม่เจอ สักนี่ก็หาเป็นของได้ไม่เจอ โอเค สลายเพียบ
เด็กน้องหลายคนจริงเลย โอ้โหพูดเพราะด้วย ที่เขาว่า GPS หาย
เราจะหามา3สระ3บ่อเราจะไปหาบ่อที่4ตรง จุดที่ GPS ที่เขาว่า นี่สระที่4
พี่เนทลงทางนี้พี่เนทไปหา เราลงนี้ก็ได้เนี่ย
ระวังไม้ ขยับไปขยับไป ขยับไปเลย
ไอ้ด้วยไหม
อันนี้ บ่อที่สี่ก็ยังไม่เจอ จะไปต่อบ่อที่ห้าเหลืออีกบ่อนึง ได้แล้ว อึ๊บอึ๊บโอเคครับผม นู่นอยู่กลางป่าอ้อยสะ
กระจายไปเลยดันไปดึงไปขวาดึงอีก
ดันไปดันไปไปเลย
ดึงอีก เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้ข้างหลังเดินหน่อย ตื่นหรือว่าตื่นไหม
มันอาจจะลึกเป็นบางช่วง
ไอ้สามตัวหลังเดินไว้หน่อย เออเว้ยเกิดจมก่อน เอาขึ้นแล้วน้ำแค่นี้ เดี๋ยวเดินจากนี้ ตีวนเลยพี่เดชตีวนไม่ต้องให้ขึ้น ไปดันไปดันไป อ่ะทีนี้เดินไป หมุนหมุน อ่ะ
พระที่
สายอีกสายนึงอยู่ไหน
ห้ายังไม่พบนะครับ
ที่เขาไม่ที่เขาบอกว่า GPS
ครับจากการค้นหาตั้งแต่จะโมง6 โมงค่ำตอนนี้ทุ่มกำลังที่ครึ่งครับห้าสะ ยังไม่พบนะครับผม นี่ทางญาติเขาก็ ให้ยกเลิกการค้นหาไว้พรุ่งนี้เช้าจะ ทำการค้นหาทางป่าต่อ ครับขอให้เจอ ร่างผู้ที่คาดว่าจะจมเร็วๆนะครับผมขอแสดงความเสียใจครับ ครอบครัวผู้ เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ